สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เย็นของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้แอดมินมาบังเอิญเจอขบวนรถสินค้าที่ หกศูนย์แปด พอดีนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะตัดภาพไปตอนที่ขบวน หกศูนย์แปด มาใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เห็นเฮดไลท์ของขบวนรถมาแล้วนะครับ จากดวงไฟแอดมินคิดว่าเป็น จี เอ นะครับ ยืนยันครับ จี เอ ครับผม ขบวนรถสินค้าที่ หกศูนย์แปด มาแล้วครับ สี่ห้าสามหกครับผม วนกันเลยนะครับ วนแล้วใครแรงกว่าแล้วตอนนี้ เสียงจะสั่นๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน แป๊บนึงไม่มองไม่เห็น เรียบร้อยครับผม ผ่านพัทยา ห้าโมงสิบแปดนาทีครับ